อย่าลืมโหวตงาน VMA โหวตลิซ่าหมวดสาขา Best K-pop โหวต BLACKPINK หมวดสาขา Best Metaverse Performance ไปโหวตกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้นะคะสอนที่เป็นเพื่อนลิซ่าเนี่ยมาลงสตอรี่ไข่เจียวค่ะ พร้อมกับแท็กลิซ่าและมินนี่นะคะ แล้วมินนี่เนี่ยก็มา re-up สตอรี่อีกทีหนึ่งค่ะ โดยสอนนะคะบอกว่าเจ้าบ้านเนี่ยทำไข่เจียวให้กินนะคะ พอเห็นแล้วเนี่ยแฟนคลับตกใจมากเลยนะคะทุกคนแบบน้ำตาจิไหลนะคะ ลูกสาวนางทอดไข่เป็นแล้วนะ ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งเมนูนะคะ นอกจากต้มมาม่าแล้วเนี่ยก็มีไข่เจียวนี่แหละค่ะ ที่ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นลิซ่าหรือว่ามินนี่กันแน่นะคะ แอดคิดว่าคงจะเป็นลิซ่านี่แหละค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันดีค่ะทุกคนในที่สุดนะคะ ที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้ว BLACKPINK จะมา live stream ช่วง 10 โมงเช้าค่ะ และจะปล่อย MV ในตอน 11 โมงค่ะ โดยเป้าหมายแรกจากการปั่นวิวใน YouTube เนี่ยอยู่ที่ 60 ล้านวิวค่ะ เป้าหมายที่ 2 อยู่ที่ 80 ล้านวิวค่ะ และแอดคิดว่ามันยังน้อยไปค่ะ 24 ชั่วโมงนี้ต้อง 100 ล้านวิวแน่นอนค่ะทุกคน แอดได้ความมั่นมาจาก YG ค่ะ และเช้านี้นะคะ YG ยังมาสปอยเนื้อเพลงด้วยนะคะ โดยสรุปว่าเพลง Pink Venom เนี่ย คือสไตล์เพลงฮิปฮอปนะคะ เป็นการดึงดูดเอาเสน่ห์เฉพาะตัวของ BLACKPINK ค่ะ และมีเสียงดนตรีพื้นบ้านด้วยนะ เพื่อผสมผสานให้จังหวะแข็งแรงมากขึ้นค่ะ มีท่อน intro สะดุดหู มีท่อนแรปที่แหลมคม มีเสียงชั้นยอด มีเมโลดี้ที่ติดหูจากท่อน drop ที่เรียบง่าย สามารถเจาะทะลุทะลวงหัวใจของผู้ฟังได้เลยค่ะ จากนั้นท่อนที่เร้าอารมณ์ของเพลง อย่างท่อน I bring the pink light เนี่ย <laughs> จะนำผู้ฟังเนี่ยเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์ของเพลงค่ะ และยังมอบความสุขที่เบิกบานใจให้กับแฟนเพลงค่ะ มาสปอยขนาดนี้ เพลงดีมากแน่นอนเลยค่ะ แอบหวังอยู่นะว่าใครจะได้ร้องท่อนแรปที่แหลมคมนั้นนะคะ จะใช่ลิซ่าหรือเปล่า อีกไม่กี่ชั่วโมง อีกไม่กี่นาทีนี้ก็จะได้รู้แล้วค่ะ แล้วเพลงเนี่ยเป็นสไตล์ฮิปฮอปด้วยนะ ไม่รู้ว่าท่าเต้นเนี่ยจะออกมาเท่มากขนาดไหนค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นรอไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน เมื่อคืนนี้ค่ะ BLINK ทั่วโลกก็มาเช็คอินตามจุดต่างๆที่ YG จัดให้นะคะ ถ่ายภาพกับรูปแสงไฟสีชมพู แต่ละที่นี่คือสวยงามอลังการมากเลยค่ะ ยังมีบางแลนด์มาร์กนะคะที่ YG เนี่ยไม่ได้จัดนะคะ แต่ว่านางบิงนางก็ไปเอารูปเก่าๆมาลงกันเอง แล้วก็แกงกันเองค่ะทุกคน แกงหม้อใหญ่เวอร์ แล้วในรูปนี้นะคะไม่รู้ว่ามีจริงกี่รูปค่ะ แต่ที่เวียดนามกับนิวยอร์กนี่ของจริงค่ะทุกคน แฟนๆเขาก็จัดโปรเจกต์ให้ BLACKPINK นะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีที่สุดของเราแฟนคลับเลยค่ะ จากที่ตาม BLACKPINK มาเนี่ย อาจจะมีดราม่าเล็กๆ น้อยๆนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ขอให้ BLINK เนี่ยเหนียวแน่นกันไว้ สามัคคีกันไว้เพื่องานวงก่อนนะคะ ตั้งใจปั่นวิว stream ตามช่องทางต่างๆ และอย่าลืมโหวตงาน VMA ด้วยนะคะ วันนี้ตั้งแต่ เวลา 11 โมงถึงตี 5 ของวันพรุ่งนี้เนี่ย คะแนนจะคูณ 2 ค่ะ ก็ทำตามที่ตัวเองถนัดเลยนะคะ ว่าจะ stream หรือว่าจะโหวตนะคะ หรือจะทำทั้ง 2 อย่างเลยก็ได้ค่ะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีค่ะทุกคน เราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ